ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูมีอะไรกินบ้างนะคะ มีตลาดข้างบนด้วยนะคะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เยอะเนาะ มีลูกชิ้นด้วยเนี่ย ลูกชิ้นย่างเนาะมีปลา เดี๋ยวนะคะไปถามน้องก่อนว่าเอาอะไรบ้าง ปลาลูกชิ้น โอ้ไก่ย่าง สุกไม่ทันแน่เลย อันนี้ เมื่อกี้น้องสั่งกี่ไม้ไม่รู้ <laughs> โอ้คนเต็มเลยเนาะ ไม่มีที่นั่งนะคะ ย่างปลา ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละ เท่าไหร่ไม่ค้าเขาขายผมยากให้เขา
อ๋อโอเคเมื่อกี้น้องมาสั่งไว้ใช่ไหมกี่ตัว น้องชายเมื่อกี้
สั่ง
อ๋อ
อะไรสั่งตาบ่
จ้ะน้องชายเขาสั่งอะไร ยายมีลุงมีหน้าที่ ย่างใช่ไหม <laughs>
ครับ
บ่มีขึ้น
ใกล้นี่ล่ะ
ก็เอาไปแล้วสองไม้ถึงโมอีกไม้หนึ่งพ่อบ่ล่ะไม้ละยี่
ไก่ย่างนะคะอร่อยอร่อย ย่างไม่ทันเลยนะ คนเยอะ อันนี้ทาง อันนี้เขาจะนึ่งนะคะ
จำได้โตคุณเขาได้เนาะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว มีแบบเกาเหลาไหมคะ เอาแบบเกาเหลาให้หน่อยค่ะ ถุงหนึ่ง
โต๊ะอันตั้มยังจ้ะตำปูปลาร้านี่ล่ะจ้ะ
อันนี้ตำ ถั่ว
แม่หามีดมาให้อีหลานแน่
ตำถั่วนะคะ
ใจเย็นนะจ๊ะ อย่ากินไก่เด้อ
นี่นะมีคือสดบ่ล่ะ
ใช่ดิฮะ
ใจนี่นะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
มันมีสองไม้
เออ
240
เดี๋ยวจ่าย ส้มตำแซ่บๆ
นี่หวานโต๊ะที่เขาวาน่ะ
เสร็จแล้ว ไก่ย่าง สั่งไป4 ไม้นะ อันนี้ของข่อยปะ ไม่ใช่เหรอคะ เป็นของข่อย อีกสองไม้ของข่อย จ้า ไปตามไก่ก่อนนะคะ อีกสองไม้ ไก่เขาย่างข้างหลังร้านเนาะ เอาสอง
ตัวสุดท้าย
อ๋อมัน
กูเบิดละเดียว
ราคาคือกันบอ
หายแล้วเดียวเบิดแล้วไก่แต่เบิด
ราคาเดียวกันครับ
เออเอาเลยเอาอีกเอาสี่
สองใหม่ก็เป็นสี่
เบิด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 
จ้าเป็นสี่
จองมันสิเดียวนี่ละ
สี่จ้ะเอาเลยค่ะสับให้หน่อย
กินเลยนะทุกแล้ว
เดี๋ยว ครับ
ห่อนห่อนปลาขาก็ห่อนมือเด้
กินไปแค่หัวนี่
โอ้หมูเวียนดีบ่
นี่ได้อันคีบนี่นี่นี่ลูกนี่อันคีบนี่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 ที่เขียวๆนี่
เอาแบบรวดเร็ว
แม่นนั่นละ
จ้ะ
นี่
นี่ของพี่ของพี่ สี่อ่ะทั้งหมด
เป็นสี่ครับทั้งหมด
เป็นสี่ก็เป็น440ถูกไหมคะ
ไม่ถูก
ฮะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกเท่าไหร่
ไม้ละ120สี่ไม้440
อ๋อก็ถูกแล้วไงเออ ทางลงน้ำตก น้ำตกนะคะห้วยหลวงนะคะ จะมีทางแยกไปอย่างแบบนี้นะคะ ฝนก็ตกนะคะเหมือนฟ้าร้องอ่ะ ไปจักเทื่อแล้ว บ่ มื้อนี้น่ะ มาจากเทื่อแล้วสองเทื่อ เอาอ๋อนี่มันเป็นจุดชมวิวเหรอ เหรอ โอ้ โห
นั่งพักตรงนี้นะ
จุดชมวิวนะคะ น้ำตกห้วยหลวง โหค่ะทางลงอยู่โหยัง บักไกลข้างล่างมีน้ำขายบ่นี่
บ่มีเลย
อ้าวเหรอบาสดูค่ะ
บ่มีปุ่ม
นะคะนั่นน่ะ สวยมากเลยเนาะ ดูนะคะทางลง กว่าจะถึงขึ้น ตายแล้ว คนแก่ ไปค่ะลงไปนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปนะคะ อันนี้มันเป็นจุดชมวิวนะคะ
ไหว ทำมาแหละ โอ้ย
ทางลงนะคะ273ขั้น273ขั้นนะคะ สู้ต่อไปตัวเล็กโอ้โหเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
ไอตัวเล็กยังขึ้นลงได้เลย
ลงนะคะ
ตัวเล็กยังลงได้
โอ้ย หัวทิ่มนะคะต้องเดินระวังหน่อย อันนี้ จุดชมวิวที่สอง ไปต่อค่ะ ไปต่ออีก โอ้แล้วมัน ปลา ลื่นนะคะหัวทิ่มหัวต่ำ ต้องมีราวนะคะต้องจับราว เหนื่อยเนาะ
ของเจ้าก็อย่าลงสิ เจ้าก็อย่าลงสิล่ะ หนึ่งของสี่สิ
ต้องจับราวนะคะ จับราวนะ เจ็บเลย นี่นะคะ มาดูนะคะเพื่อนๆไปลงไปต่อนะ ต้องระวังนะคะทางลื่นมากเลย นะคะสวยไหมเอ่ย จะถึงแล้วนะคะ ค่อยๆลงไป
แม่บอก อันนี้การน่าคือ
นะคะ โอ้
มันลูกโตปอ
บางคนบอกว่าลืมเกิบ <laughs> แย่เลยนะคะ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วลืมเกิบนะคะ เกิบก็คือรองเท้าแล้วนะคะ ตายแล้ว ยายต้องลงไปเอาเกิบไหมเนี่ย ลงไปนะคะ ค่อยๆลงนะ จะมีน้ำหยดลงมานะคะ น้ำหยดตามหินนะคะ กลัวโทรศัพท์หลุดนะคะ ค่อยๆลงนะคะ ลงเร็วเดี๋ยวหัวทิ่มขมำค่ะ อุ้ย มาดูจุดนี้ก่อนนะคะ โอ้ กว่าจะถึงนะคะ คนเยอะ ไปต่อค่ะไปต่อ ลงไปต่อนะคะ ลงไปต่อ โอ้ย ตัวเล็กสนุกเลย ตรงนั้นจะมีถ้ำนะ มีร่องนะคะ ค่อยๆลงนะคะ บันไดลื่นฝนตก ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว เมื่อยขาเลยนะคะ โอ้เขาเล่นสนุกใหญ่เลยนะ แค่นี้เองนะคะ พื้นที่น้ำตก ไม่ได้กว้างอะไรนะ ลองไปดูนะคะ เขาเรียกน้ำตกห้วยหลวงนะคะ น้ำตกห้วยหลวงนะ อู้ มีแต่เด็กๆเนาะเล่น ผู้ใหญ่ไม่มีใครเล่นหรอก เขาให้เด็กๆเล่นกันนะ <laughs> พื้นที่แคบๆนี่นะคะมีบันไดเดินนะคะ มีระเวนแค่นี้นะคะ มีแต่ผู้ใหญ่ ดูนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางจนได้นะคะ มีแต่เด็กๆเล่นนะคะ เพื่อนดู นี่ค่ะ ลงมาจากข้างบนนู่นนะคะโอ้โห น้ำตกห้วยหลวงนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้ายนะคะ น้ำตกห้วยหลวง สวยไหมเอ่ย นี่นะคะ วิวสวยเหมือนกันเนาะ เพื่อน ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ จะมีน้ำไหลไปนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ สวยไหม สวยไหมเอ่ย ยืนมองน้ำตกนานๆ สวยมากเลยเนาะ ไปดู โอ้น้ำจะไหลมานี่นะคะ น้ำจะไหลมาตรงนี้ น้ำใสมากเลย นี่นะ ไปละโอ้โหเย็นมากเลย น่าเล่นนะคะ น้ำจะไหลลงไปนู่นเลยนะคะเพื่อน ธรรมชาตินะคะ